เรามาดูคำถาม ใครมีคำถามอะไรพิมพ์มาเลยนะ สวัสดีคุณอมรินทร์ค่ะ บอกว่าสวัสดีค่ะ ดีใจมาก ที่ทันได้ดูไลฟ์สดคุณเติ้ลหน้าตาสดใสมาก แสดงว่ามีสุขภาพที่ดีสุดๆ ก็ดีค่ะ ดีเลยแหละ ไม่ต้องกินยาไม่ต้องหาหมอไม่อะไรทั้งสิ้นนะคะ เป็นเพราะว่าเรากินอาหารแบบหมอเขียวนี่เอง อาหารที่ไม่เบียดเบียนใครนะคะ พี่ปันบอกว่าคนเป็นมะเร็งกินถั่วลิเย็นได้ทุกวันปะคะ เพราะมันเป็นโปรตีน กินได้ค่ะ แต่ก็คือเราก็ดูอาการเราเนาะว่าเรากินถั่วแล้ว เรามีอาการแบบว่า มีอาการภาวะร้อนเกิน หรือว่าร้อนตรงบริเวณที่เป็นมะเร็งหรือเปล่า หรือมีอาการเจ็บเข่าเจ็บข้อหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็กินได้นะคะ แต่ใน1วันน่ะ เรากินถั่วต้มได้ไม่เกินวันละ5ช้อนโต๊ะนะ5ช้อนโต๊ะเท่านั้นนะคะ ต่อวันนะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องกินทุกวันด้วยนะ คือไม่ต้องถึง5ช้อนโต๊ะก็ได้ ร่างกายบางคนน่ะต้องการแค่วันละ1ช้อนโต๊ะเท่านั้นนะคะ หรือร่างกายบางคนน่ะแทบจะไม่ต้องการถั่วต้มเลย อย่างเติ้ลเป็นต้น <laughs> นะ คือเติ้ลน่ะไม่กินถั่วต้ม ไม่ได้กินเป็นประจำเอางี้ดีกว่า เวลาที่ไปเจอครอบครัวทีนึงอ่ะแม่ก็ชอบซื้อถั่วต้มมา เติ้ลก็จะได้กิน คือได้กินแบบว่าเดือนละครั้งสองครั้งเท่านั้นเองนะถั่วต้มสำหรับเติ้ลน่ะ สวัสดีคุณทิพเกตนะคะ เป็นโรคโลหิตจางต้องทานอะไรคะ เป็นโรคโลหิตจางอ่ะมันเกิดจากภาวะร่างกายมันไม่สมดุลนะคะ ไม่สมดุลร้อนเย็นเนอะเราก็ต้องเช็คอาการเราก่อนว่าเรามีอาการไม่สมดุลในฝั่งไหนนะว่ามันจะเป็นร้อนเกินหรือเย็นเกินนะคะ ถ้ายังตรวจอาการไม่เป็น inbox มาหาเติ้ลนะคะ เติ้ลจะส่งข้อมูลอาการให้นะคะ แล้วก็เอาไปตรวจเช็คดูว่าเราอ่ะมีอาการอยู่ในฝั่งไหนเยอะกว่ากันนะ แล้วก็กินอาหารในฝั่งตรงกันข้าม แล้วก็โลหิตจางเนี่ยเติ้ลบอกได้เลยว่า อย่ากินธาตุเหล็ก ธาตุเหล็กที่ไอ้ที่มันเป็นเม็ดแดงๆอ่ะ ที่เขาว่าแบบว่าเพิ่มเม็ดเลือดแดงอะไรเงี้ยที่มันมาเป็นเม็ดๆน่ะ ของเหล่านั้นอ่ะ มันจะไปสะสมที่ตับนะคะ เติ้ลเคยดูการทดลองเนาะที่กินแบบว่ากินแบบนั้นอ่ะ เสริมอ่ะ ดูการทดลองปรากฏว่าเขาทดลองกับหนูที่กินไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ที่เป็นเม็ดสีแดงๆที่เพิ่มเม็ดเลือดแดงอ่ะ หนูที่กินตัวเนี้ย มันจะเป็นมะเร็งที่ตับ ตับมันจะโตเลย แล้วก็เป็นมะเร็งนะคะ อย่ากินเนาะอาหารเสริมที่บอกว่ากินแล้วเพิ่มเม็ดเลือดแดง วิธีของเราก็คือกินผักผลไม้สดก่อนอาหาร หลายๆคนอ่ะไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องการกินอาหารแบบเรียงลำดับ การกินอาหารแบบเรียงลำดับเนี่ยเป็นหัวใจเลยนะ เป็นหัวใจวิธีการกินที่ถูกต้องเลยนะ คือเราจะต้องกินผักผลไม้สดก่อนเพื่อคุ้มครองเซลล์นะคะ แล้วก็ที่จะต้องกินผักผลไม้สดเนี่ย โดยเฉพาะผักใบเขียวสด ผักใบเขียวสดเนี่ยจะมีคลอโรฟิลล์ คลอโรฟิลล์เนี่ยเป็นตัวที่จะส่งสัญญาณไปที่ไขสันหลังนะ ไขสันหลังเราอ่ะเป็นตัวสั่งให้เพิ่มเม็ดเลือดแดง เป็นตัวผลิตเม็ดเลือดแดงนะคะ คลอโรฟิลล์เป็นสารตั้งต้นนะ <laughs> ที่จะผลิตเม็ดเลือดแดงนะคะ ใครที่ยังไม่ยอมกินผักใบเขียวสดนะ กินนะคะ สิ่งนี้นะคะ เท่านั้นนะคะ ที่จะเพิ่มเม็ดเลือดแดง โดยธรรมชาติและแท้จริงและไม่เป็นอันตราย ไม่ตกค้างไม่ไปเป็นมะเร็งตับนะคะ แล้วก็เราก็ต้องคอยหมั่นตรวจภาวะร่างกายเรา ด้วยวิธีการดื่มน้ำปัสสาวะตอนเช้า สำรวจรสชาติของน้ำปัสสาวะเนอะว่ามันมีรสชาติแบบไหนนะคะ ถ้ารสเปรี้ยวเนี่ย คือตับมีปัญหาละนะ ตับเริ่มพร่องเริ่มมีอะไรสะสมที่ตับนะ ถ้าฉี่มันเปรี้ยวนะคะ แล้วก็การดื่มน้ำปัสสาวะเนี่ย ช่วยเพิ่มทั้งเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเลยนะ ดื่มกันนะคะน้ำปัสสาวะ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องดื่มทุกวันก็ได้นะ ถ้าน้ำปัสสาวะเราอะรสชาติมันจัดเกินไป เช่น เปรี้ยวจัดเค็มจัดขมจัดหวานจัดอย่ากินนะ ถ้าจะกินอะกินได้แค่1ช้อนโต๊ะนะคะ เท่านั้นนะคะต่อวันนะ ถ้าฉี่เรารสชาติดีรสจืดก็กินมันเข้าไปเลย อยากกินเท่าไหนกินเลย กินเท่าที่เรารู้สึกสบายนะคะลีมาเตอร์นะคะ บอกว่าเป็นโรคเบาหวานกินยังไงถึงจะได้ลดเบาหวานแล้วอยากลดความอ้วนด้วยค่ะ ช่วยบอกหน่อยค่ะ หาอาหารทำยังไงคะคุณเติ้ล คือคนที่แบบ อะถ้ามากินแบบเติ้ลอะสิ่งที่เห็นข้อแรกเลยนะ อันดับแรกเลยคือผอม กินแบบเติ้ลผอมแน่ๆ เพราะว่างดเนื้อนมไข่ การงดเนื้อนมไข่ทำให้ร่างกายผอมเร็วมาก เร็วแบบบางคนน่ะเร็วถึงขั้นร้องขอชีวิตเลยอะหยุดเถอะหยุดผอมได้แล้วอะไรเงี้ย <laughs> พี่ๆบางคนนะคะเขาบอกว่าทั้งชีวิตอะน้ำหนักไม่เคยลงมาถึง50เลยอะแบบว่าอยู่60-70ตลอดอะพอมากินแบบเติ้ลอะ มันแค่สัปดาห์เดียวมันลงหวบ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 เลยอะแต่ เราอย่า ไปกังวล อย่าไป ตระหนกตกใจกับการที่น้ำหนักลดลงแบบนั้น สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ คำพูดคน คนรอบข้างจะทักว่าเธอป่วยเป็นอะไรหรือเปล่าแต่สิ่งที่อยู่ในใจเขาคือเขาอยากจะถามแล้วว่าเธอป่วยเป็นมะเร็งหรือเปล่าอะไรเงี้ย <laughs> คือ เราไม่ต้องเอาความกังวลของคนอื่นมาเป็นบรรทัดฐานในการใช้ชีวิตนะ เราอะ ลดงดเนื้อนมไข่เพื่อจะผอมไง ก็ฉันกำลังอยากจะผอมไงฉันจะผอมมั่งไม่ได้หรืออะไรเงี้ย เราจะดูว่าเราผอมเกินไปหรือเปล่าโดยเอา ส่วนสูงนะคะ ลบ110อ่ะผู้หญิงเนอะเอาส่วนสูงลบ110อย่างเติ้ลเนี่ยสูงแค่158ลบ110ก็จะได้เท่ากับ48น้ำหนักเนี่ย ที่อยู่มาตรฐานของเติ้ลนะควรจะอยู่ที่48บวกลบไม่เกิน3โลกำลังสวยนะคะก็ลองดูนะ ว่าถ้าน้ำหนักเราอยู่ในเกณฑ์ตรงเนี้ยไม่ต้องเครียดเลยกับคำพูดใครนะคะ แล้วก็ การที่จะลดน้ำตาล ในเลือดเนี่ยบอกเลยว่ามันมาจากตับก่อนนะตับของเรามันพร่อง ตับอ่อนนะ คือมันมาจากการกินและการ พักผ่อนไม่พอและความเครียดนะคะ ความเครียดเนี่ยมักจะส่งผลต่อตับโดยตรงความเครียดและการนอนไม่พอนะทำให้ตับเราอะทำงานไม่ดี ระบบย่อยก็ไม่ดีแล้วก็จะมีพุงด้วยถ้าตับเราไม่ดี คือกินเข้าไปแล้วแบบพุงเนี่ยจะนำหน้าพุงนำนมอะประมาณนั้นน่ะ นะ แล้วก็ กินก็ กินแบบฝั่งตรงข้ามของอาการเราเนาะถ้าเรามีอาการภาวะร้อนเกินเราก็กินฤทธิ์เย็นเป็นหลักแต่บอกเลยว่าผู้ป่วย 80% เลย 80-90% เลยจะมีอาการภาวะร้อนเกินนะเติ้ลถึงเน้นให้กินฤทธิ์เย็นเป็นหลักนะคะ 70-100% นะคะ แล้วก็ งดเครื่องปรุงนะ นอกจากที่เราจะงดเนื้อนมไข่แล้วเราจะต้องงดเครื่องปรุงด้วย เครื่องปรุงเนี่ยเป็นตัวแบบอันตรายเลยนะคนมักจะมองข้ามคนมักจะคิดว่า เครื่องปรุงมันก็แค่เครื่องปรุงใส่ไปนิดเดียวคงไม่มีผลอะไรคงไม่มีผลอะไรต่อร่างกายแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ เครื่องปรุงเนี่ยเป็นตัวทำให้เราแก่ จำไว้เลยนะเครื่องปรุงทำให้เราแก่ การกินอาหารรสจัด อาหารรสจัดเนี่ยอย่างเช่นกินเผ็ดจัดกินเค็มจัดเนี่ย มันไปเผาไง มันไปเผาเซลล์ในร่างกาย ไปเผาน้ำในร่างกาย เผาน้ำมันที่อยู่ที่ผิว เติ้ล อายุกำลังจะ 44 แล้วพรุ่งนี้นะ คือดูสภาพมันจะไม่เหมือน มันจะไม่ตรงกับอายุนะ คือว่าก่อนหน้านี้เติ้ลโทรมมากๆ แก่มากๆ แล้วพอมากินแบบอาจารย์เนี่ย กินแบบหมอเขียวเนี่ย เซลล์มันฟื้นฟูได้นะคะ ร่างกายเราเนี่ยมันผลัดเซลล์ตลอด แล้วก็สร้างเซลล์ใหม่ตลอด ฉะนั้นถ้าเรา ไม่เอาเครื่องปรุงเข้าไปอ่ะ เซลล์เราจะไม่ได้ถูกทำร้าย แล้วเซลล์ที่กำลังสร้างขึ้นมาใหม่อ่ะ มันก็จะได้อาหารที่ดีๆเข้าไปไปสร้างเซลล์ใหม่ให้มันมีประสิทธิภาพ ให้เซลล์มันเด้งดึงอ่ะ <laughs> นะ ให้เซลล์มันแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันสมบูรณ์อ่ะ ได้เซลล์ใหม่ที่เป็นเซลล์เด็กนะ <coughs> แล้วก็ นะ อันนี้คือเรื่องเครื่องปรุงนะ เครื่องปรุงเติ้ลบอกได้เลยว่าถ้าดูคลิปเติ้ลย้อนหลังไปนะ เครื่องปรุงเติ้ลจะมีอยู่ไม่กี่อย่างไอ้หลักๆนี่คือดอกเกลือนะคะ กับน้ำมันมะพร้าวนะคะ น้ำมันมะพร้าวสำหรับปรุงอาหารนะ ไม่ใช่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ แล้วก็อาจจะมีน้ำมันมะกอกบ้าง น้ำมันมะกอกเนี่ยจะเอาไว้ราดบนผักผลไม้สด เหมือน การกินสลัดนั่นเอง เวลากินสลัดเนี่ยจะไม่ใช้น้ำสลัดนะ เราจะไม่กินน้ำสลัดที่เขาขายกันนะคะ เพราะว่าน้ำสลัดที่เขาขายมันจะมีส่วนผสมของไข่แดง แล้วก็มีน้ำมัน มีพริกไทย มีน้ำส้มสายชู มีสารพัดจะมีที่เขาอยากจะใส่เข้าไปนะ ปลอดภัยที่สุดคือกินน้ำมันมะกอก extra virgin นะ ย้ำนะคะว่าเป็น extra virgin จะยี่ห้อไหนก็ได้นะ แต่ว่าน้ำมันมะกอก extra virgin แต่ละยี่ห้อกลิ่นจะไม่เหมือนกันนะคะ ก็ทดลองดูนะต้นว่ายี่ห้อนี้กลิ่นเบาบางที่สุดแล้วนะ แล้วเวลาเรากินเนี่ย กินสลัดอ่ะ เราก็โรยดอกเกลือลงไปด้วย แล้วก็บีบมะนาวลงไปหน่อยนึง แล้วก็หั่นเปลือกมะนาวลงไปด้วยนะ แล้วก็เครื่องปรุง อย่างอื่น เวลาที่ผัดผัก สมมติว่าเรากินแต่ผัดผักที่ใส่แต่ดอกเกลือกับน้ำมันมะพร้าวจนแบบเบื่อเอียน เบื่อเบื่อเบื่อแล้วอะไรเงี้ย ก็จะใส่ผงกะหรี่ลงไปนะ ผงกะหรี่จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ใส่ใส่ไปเถอะ แต่ใส่เนี่ยไม่ใช่ใส่1ช้อนชานะ คนที่ยังมีอาการภาวะร้อนเกินอยู่อะใส่แค่เศษ1/4ช้อนชา คือใส่แค่ปลายช้อน ให้พอมีกลิ่นให้เรารู้สึกว่าเจริญอาหารมากขึ้นเนาะ ก็ ประมาณนี้แหละ เครื่องปรุงที่เติ้ลใช้บ่อยๆนะคะ ผงกะหรี่เป็นฤทธิ์ร้อนนะ จำไว้นะ <laughs> อย่าใส่เยอะนะคะ แล้วก็ รสชาติที่จะช่วยในการลดน้ำตาลในเลือด คือรสเปรี้ยวและรสขม ให้สังเกตนะ คนอ้วนกับคนที่เป็นเบาหวาน จะไม่ชอบกินของเปรี้ยวเลย ไม่ชอบเลยของเปรี้ยวเนี่ย ถ้าจะให้กินแบบน้ำผักผลไม้ปั่น แล้วใส่มะนาวลงไป ไม่รู้กินได้หรือเปล่านะ ลองดูนะ ทำน้ำผักผลไม้ปั่นแล้วใส่มะนาว หรือว่าทำสลัดแล้วบีบมะนาวลงไปนะคะ หรือเอามะม่วงเปรี้ยวไปปั่นก็ได้ ปั่นกินกับผักสดนะ ส่วนรสขมอ่ะ แนะนำให้กินรสขมจากมะระจีนนะเดี๋ยวให้ดูมะระจีนหน้าตาเป็นอย่างไร นี่คือมะระจีน มะระจีนคือมะระลูกใหญ่ๆนั่นเองนะคะ มะระจีนอ่ะจะเป็นฤทธิ์เย็น จะบอกว่าเป็นฤทธิ์เย็นยังไง คือจริงๆรสขมมันเป็นฤทธิ์ร้อน แต่คุณสมบัติของรสขมอ่ะมันคือร้อนดับร้อนนะ ถ้าเรากินในปริมาณที่สมดุลกับความต้องการของร่างกายอ่ะ เราจะตรวจฉี่ได้ก็คือฉี่เราจะไม่ขม ถึงแม้ว่าเราจะกินของขมแต่ฉี่เราห้ามขม ถ้าเรากินของขมแล้วฉี่เราขมแปลว่าเรากินเยอะเกินไป เราต้องลดปริมาณในการกินลงนะ ส่วนมะระขี้นก ใครจะกินมะระขี้นกก็ได้ แต่มะระขี้นกเนี่ยบอกเลยว่ามันขมมากๆ แล้วด้วยความขมมากๆนี้เอง มันจึงเป็นฤทธิ์ร้อนมากกว่ามะระจีนนะคะ ก็กินในปริมาณที่แบบนิดเดียวก็พอนะ อย่างที่บอกว่ากินแล้วก็ลองเทสดู ลองชิมน้ำปัสสาวะตัวเองดูว่ามันขมไหมนะ แล้วก็อย่างน้ำตาลในเลือดเนี่ย เติ้ลเคยคุยกับคุณหมอเมื่อนู้นเป็นแบบ 20 ปีที่แล้ว เติ้ลถามคุณหมอว่าการที่เติ้ลกินไอ้ผักผลไม้เยอะๆเนี่ย มันจะช่วยลดไขมันในเลือดไหม หมอบอกว่ามันอาจจะไม่ค่อยช่วยอะไร เรื่องไขมันในเลือด หรือไขมันที่มันไปพอกอยู่ในตับ อันนี้ที่เป็นหมอแผนปัจจุบันพูดนะ แต่เขาบอกว่าที่แน่ๆเลยคือ ถ้ากินผักผลไม้ โดยเฉพาะผักสดเนี่ยนะ เยอะๆนะ มันจะช่วยลดน้ำตาลในเลือดอย่างแท้จริง แบบจริงจังเลยด้วยนะ บอกเลยว่าให้กินผักสดเยอะๆ หรือจะเป็นผักต้มเยอะๆก็ได้ เพราะว่าผักเนี่ยมันจะมีไฟเบอร์ แล้วไฟเบอร์จะทำหน้าที่ในการดูดซับน้ำตาลในเลือดออกนะคะ มันจะไปดูดซับน้ำตาลออก กินผักกันนะคะ ก็ให้สังเกตว่าคนที่เป็นเบาหวาน <laughs> ก็มักจะไม่ชอบกินผัก นะ แล้วก็จะชอบกินผลไม้รสหวาน คือผลไม้ฤทธิ์ร้อนนั่นเอง เช่นมะม่วงสุกเงี้ย ขนุนสุกอย่างเงี้ย ทุเรียนลำไยลิ้นจี่ เงาะอะไรอย่างนี้ ที่เติ้ลพูดมาเนี่ยห้ามกินนะ ห้ามกินนะคะ แต่ ที่บอกที่เติ้ลพูดก็คือมันเป็นผลไม้ฤทธิ์ร้อน ทางแพทย์วิถีธรรมอ่ะ จะใช้คำว่าผลไม้ฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นนะ มักจะไม่ค่อยพูดคำว่าผลไม้รสหวาน เพราะว่า ถ้าพูดถึงคำว่าผลไม้รสหวานแล้วกินไม่ได้ นี่คือแย่เลยนะ เพราะว่าผลไม้ฤทธิ์เย็นหลายอย่างก็มีรสหวาน อย่างเช่นชมพู่ แตงโม สับปะรด แคนตาลูป เนี่ยมันมีรสหวาน ซึ่งกินได้ <laughs> จริงๆคือกินได้นะคะ ก็ ประมาณนี้แหละเนาะ ให้ไปดูข้อมูลอาหารฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นนะคะ ว่าอะไรเป็นฤทธิ์ร้อนอะไรเป็นฤทธิ์เย็น แต่เรื่องสับปะรดเนี่ย คนเป็นเบาหวานเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าโหมกระหน่ำกินนะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นฤทธิ์เย็น แต่ถ้าเรากินในปริมาณที่มากเกินไป พอกินในปริมาณที่มากเกินไปอ่ะ มันก็มีน้ำตาลนะ มันก็ไปสามารถทำให้น้ำตาลในเลือดสูงได้เหมือนกันนะคะ ก็ให้กินแบบระวังนะ แต่ทางที่ดีคือกินผลไม้รสเปรี้ยวจะดีกว่านะคะ แล้วก็คนเป็นเบาหวานอย่ากินข้าวเยอะ แล้วก็ให้กินข้าวที่เป็นข้าวกล้อง หรือข้าวซ้อมมือ แต่ต้องเป็นข้าวกล้องหอมมะลิ หรือว่าข้าวซ้อมมือหอมมะลิ อย่ากินข้าวไรซ์เบอร์รี่ หรือข้าวหอมนิลนะ เพราะว่ามันเป็นฤทธิ์ร้อนนะคะ มันจะไปทำให้ตับร้อน พอมันร้อนมากๆ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ ตับเราก็จะไม่ฟื้นนะ คือที่เราป่วยเนี่ย เป็นเพราะว่าตับเราร้อนอยู่นะ เราจะต้องทำให้ตับเราเย็นนะ แล้ววิธีการทำให้ตับเย็นเร็วๆ คือการทำดีท็อกซ์ส่วนล้างลำไส้นะคะ ก็ไปศึกษาใน YouTube นะคะ search คำว่า ดีท็อกซ์ส่วนล้างลำไส้หมอเขียวนะคะ ก็จะเจอวิธีการทำเนาะว่า ส่วนล้างลำไส้ใช้อย่างไรนะคะ แต่ในคลิปอาจจะไม่มีการผสมน้ำปัสสาวะนะ แต่เติ้ลจะแนะนำให้ผสมน้ำปัสสาวะเข้าไป มันจะรู้สึกดีกว่าเวลาทำเนี่ย เพราะว่าร่างกายมันจะไม่ต่อต้าน ร่างกายเราจะดูดน้ำปัสสาวะเข้าไป เยอะเลยอ่ะ มันจะเข้าง่ายกว่านะคะ ก็เอาน้ำปัสสาวะผสมกับน้ำเปล่า อุณหภูมิปกติหรือน้ำดื่มนะ ห้ามใช้น้ำอุ่นนะคะ เพราะร่างกายเราร้อนนะ ถ้าใช้น้ำอุ่นน่ะ มันจะดูดเข้าไปไม่ลึก และยิ่งจะไปทำให้ร่างกายร้อนขึ้นเนาะ ให้ใช้น้ำอุณหภูมิปกติ แล้วก็ผสมน้ำย่านางคั้นสดลงไปนะคะ เพื่อให้มันเย็นน่ะ แล้วก็เข้าไปดูดซับความร้อนจากร่างกายออกมานะคะ ส่วนถ้าเป็นเบาหวานถึงขั้นแบบว่ามีแผลนะ เริ่มมีแผลตามขา แบบว่าไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัว ถ้ากินตามเติ้ลแล้วมันจะดีเอง ส่วนแผลที่เกิดขึ้นนะคะ ใช้น้ำปัสสาวะทา ทาแล้วไม่ต้องล้างออกนะ เอาน้ำปัสสาวะทาแล้วปล่อยให้มันแห้ง ไม่ต้องปิด ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะคะ แล้วแผลจะแห้งเร็วมาก ภายใน 1 วันจะเห็นผลเลยว่าแผลแห้งเร็วมากนะคะ ก็มีผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานเนาะที่ปรึกษาเติ้ลอยู่เนาะเขาเป็นแบบแผลแบบเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาแบบว่าการกินอ่ะเขาปรับไม่ค่อยได้อ่ะแล้วก็ยังแอบไปกินขนมไปกินของที่ไม่ควรอ่ะ มันก็จะทำให้แผลมันไม่ดีขึ้นอ่ะ แต่ขนาดว่าแผลไม่ดีขึ้นนะ แล้วมันแย่พอเอาโดนน้ำปัสสาวะเข้าไปอ่ะ มันแห้งเลยอ่ะ แล้วแผลแบบดีขึ้นตลอด เพราะน้ำปัสสาวะนี่เองนะ นั่นขนาดว่ากินแบบผิดๆถูกๆนะ ในน้ำปัสสาวะมันมีความมหัศจรรย์จริงๆนะ ใครไม่ลองไม่รู้นะคะ